สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ เพื่อนๆเคยไหมคะที่ใบไม้ของเพื่อนๆเนี่ยมีอาการขอบใบเหลือง ยิ่งถ้าเป็นไม้ตระกูลเอนเทเรียมนะคะ หรือว่าไม้เขียวที่เราเลี้ยงนะคะ ในโรงเรือนเนี่ยมักจะมีอาการเนี้ยเยอะมากเลยก็คือใบอาการขอบใบของเขานะคะ จะเหลืองเหลืองตั้งแต่ใบล่างนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปจนถึงใบอ่อนนะคะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้นะคะ แปลว่าต้นไม้ของเพื่อนๆเนี่ยมีอาการขาดธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองค่ะ วันนี้นะคะฝนก็เลยจะพาเพื่อนๆนะคะ มาปรุงนะคะ มาทำหัวเชื้อ สำหรับฉีดพ่นให้กับพืชนะคะ เป็นธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองนะคะ การที่เราทำหัวเชื้อเองนะคะ จะประหยัดมากๆโดยที่เรานะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ปุ๋ยที่เป็นธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองนะคะ ในราคาแพงๆเลย เพราะว่า นี่ค่ะฝนนำมาให้เพื่อนๆนะคะ ได้ทำหัวเชื้อกันเองเลย ชุดนี้นะคะ ซื้อมาเพียงแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะ สามารถผสมได้ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่ฝนผสมหัวเชื้อ เพราะว่าในครั้งแรกนะคะ ก็ใช้ไปจนหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เลย หมดแล้ว และครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ ที่ฝนจะมาทำการผสมนะคะ หัวเชื้อเอาไว้ใช้พ่นให้กับพืชในโรงเรือนนะคะ สำหรับประโยชน์นะคะของปุ๋ยธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมไนเตรตโบรอนและแมกนีเซียมนะคะ ก็คือจะช่วยบำรุงใบไม้นะคะ แล้วก็ลำต้นรวมถึงก้านใบแล้วก็รากนะคะของพืชเนี่ยให้มีความแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ถ้าเป็นไม้ด่างก็จะเป็นไม้ด่างที่มีสีสดนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยแข็งแรงค่ะ ส่วนถ้าเป็นไม้เขียวนะคะ ก็จะทำให้พืชนะคะของเราหรือใบใบไม้ของเราเนี่ย มีใบที่เขียวสดสวยนะคะ แล้วก็แตกใบใหม่แตกยอดอ่อนได้ดีนะคะ เพราะว่า ในตัวนี้นะคะจะมีตัว แมกนีเซียมนะคะ ที่จะช่วยให้ใบเขียวดีด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเราฉีดในไม้ด่างนะคะ ไม้ด่างของเราไม่ใช่ว่าจะทำให้ใบเขียวนะคะ ก็จะทำให้สีด่างของเขาเนี่ยสดแล้วก็ใบของเขานะคะ แข็งแรงค่ะ รวมถึงการแตกยอดอ่อนได้ดีด้วยนะคะ ส่วนโบรอนนะคะที่เรานะคะจะนำมาใช้ฉีดนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้พืชของเรานะคะ มีใบที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ต้านทานโรคได้ดี ส่วนแคลเซียมนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เซลล์ของพืชนะคะ แข็งแรง รวมถึง พวกยีนนะคะ หรือว่า สารลำเลียงอาหารนะคะ ก้านใบลำต้นนะคะ แข็งแรงนั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะมาดูวิธีการผสมกันเลยค่ะ ในชุดนี้นะคะที่เราจะมาทำแคลเซียมโบรอนนะคะ หรือว่าอาหารเสริมอาหารรองให้กับพืชเนี่ย ที่เวลาเราซื้อมานะคะ ในหนึ่งชุดมีอะไรบ้าง ในหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นแคลเซียมไนเตรตนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโบรอนนะคะ และตัวที่สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นแมกนีเซียมซัลเฟตเนาะที่พืชเนี่ยจะชอบมีปัญหานะคะในการขาดตัวนี้ เวลาที่เราจะผสมหัวเชื้อนะคะ ก็จะใช้น้ำนะคะ เราจะต้องเตรียมน้ำใส่ภาชนะนะคะ ขวดพลาสติกไว้อย่างนี้นะ อ่ะในอัตราหนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งขวดต่อน้ำหนึ่งลิตร แล้วเราก็จะมาผสมหัวเชื้อกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่ฝนจะมาผสมก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ แคลเซียมไนเตรตค่ะ น้ำนะคะ หนึ่งลิตร ใส่กรวยลงไปเลย แคลเซียมไนเตรตนะคะ เวลาที่เราจะผสมนะคะ เราจะใช้อัตราส่วน เจ็ด ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ ที่เราจะผสมลงไปเป็นหัวเชื้อนะ เจ็ด ช้อนโต๊ะ ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นโบรอนค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ หัวเชื้อโบรอนนะคะ เราจะใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือแมกนีเซียมซัลเฟตค่ะ อัตราส่วนนะคะก็คือ ห้า ช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ นี่นะคะ พอเราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ ให้เราเขย่าเลยค่ะ เวลาที่เราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนนะคะ เขียนชื่อปุ๋ยไว้ด้วยนะคะ ที่ขวดเลยว่าเป็นชนิดไหนนะ จะได้ไม่หลงนะคะ จะได้ไม่สับสนเวลาที่เราหยิบมาใช้นะ อ่ะ โอเค นี่ค่ะ พอเรานะคะเขย่าจนเขาส่วนผสมนะคะ ละลายไปกับน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ และอัตราส่วนนะคะที่ฝนใช้ในการผสมเพื่อฉีดพ่นบำรุงใบนะคะ ให้กับต้นไม้เนี่ยฝนจะใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ ในขวดนี้นะคะ ฝนใส่ สารจับใบลงไปแล้วนะ เวลาที่เราฉีดพ่นปุ๋ยให้กับพืชทางใบนะคะ ควรที่จะใส่สารจับใบลงไปด้วยนะคะ จะได้ทำให้เขาเนี่ย ดูดซับนะคะ พืชของเราเนี่ยดูดซับสารอาหารได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ใส่ครบทุกตัวเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถนำไปฉีดพ่นนะคะ ให้กับไม้ใบของเราได้เลยค่ะ คุณสมบัติของธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองนะคะ จำเป็นกับพืชมากๆเลยนะคะ นอกเหนือจากที่เราจะใส่ปุ๋ย เอ่อ เอ็น พี เค นะคะ ตัวนี้ก็จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับพืชค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะก็ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ ฝนก็ขอตัวไปฉีดพ่นนะคะ ปุ๋ยให้กับไม้ใบของฝนก่อนนะคะ